กล่องมานะ หนูเอานมมากล่องนึงแล้วก็ขวดมายายจะทำให้นะคะ ค่ะ จ้าเก่งมากอันนี้คือยายฝึกนะคะไม่ใช่ว่าเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะนี่เห็นไหมได้นมแล้วก็ได้ขวดมา อย่างนี้แหละ
ดีนะ
อย่างไหนอย่างไหน
ดีนะ
เออ
ดีนะ
เออ
ดีนะ
ไหน
ดีนะ เอ้ย ดีนะ
เออ น้องพลอยเหรอน้องพลอยทำเป็นเหรอลูก
แต่ทำดี
แต่ทำ เอาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายก่อนมาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายคุณยายบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อน เอาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพี่พลอยมาน้องเพชรมาน้องเพชรมาบ๊ายบายหน่อยอันนี้พี่พลอยเสร็จไปแล้ว โอ้ยหอมให้แล้ว หอมให้แล้วหอมให้แล้วพี่น้องหอมให้แล้วหอมให้แล้ว ปิดเช้าแล้วปิดเช้าแล้ว
ให้เขา
มา จะตั้งไว้เลย เสร็จแล้วคนนี้อ่ะมาขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
บอกใครซื้อมาเหมือนยายนางเลย
ขอบคุณค่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนอ่ะ bye bye ก่อน
บ๊ายบายก่อน
โอ้ยหัวน้องเพชรต่ำแต่ละทีนี่ข่อยวินโมงเลย ไปแห้งมาแห้งผมจะเย็ดแห้งยายบอกว่าไปค่อยๆมาค่อยๆ พี่เรียกใหม่เรียกใหม่ยายแตนก่อน จ๋า
ครับผม
อ๋อตาเต้ครับผมเหรอตาเต้ครับผมสวัสดีครับผม
เอาหนูใส่หนูใส่หนูก็ต้องครับผม
บ๊ายบาย
เอาหนูใส่หนูใส่
หนูใส่ดูอ่ะหนูใส่ดูซิใส่ให้ยายดูหน่อย
ใส่ครับผมทีนี้ก็ครับผม
ครับผมทีนี้เอาโอ้โหครับผม ครับผม
ผมเป็นนายทหาร
ครับผม
ผู้นิสัย
ฮัม ฮัม ฮัม
ได้แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล ไอ้คือขันแค่ จ๋า จ๋าขันแขว
การขันเข็ดยังไง
ขันแขวจังชี่ล่ะ ขันแขวจังฉีขันแขวจังฉีขันแขวจังฉีขันแขวขันแขวขันแขวคนน้อยนี่ขันแขวคนน้อยเฮ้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  เจ็บไหม จีตัวขันแขวเนาะขันแขวไหมขันแขวไหมขันแขวไหมพี่น้องโอ้ยมาแล้วมาแล้วปากกว้าง เฮ้ยดึงดึงเฮ้ย
แตนเอาไหม
เฮ้ยดึงดึงเฮ้ยดึงดึงเฮ้ยดึง
แตนเอาไหม
ยายแต๋น
ไม่เจอ
ยาย